ในคลิปนี้จะพูดถึง คลาส Object นะครับ ซึ่งเราก็เคยเห็นคลาสนี้มาแล้วนะครับ ตอนที่เราสั่ง override method นะครับ โดยใช้ NetBeans NetBeans ก็จะมีตัวเลือกให้นะครับ ตอนที่เรา override method เนี่ยนะครับ ที่สั่งเลือกเมนูว่า insert code นะครับ ตอนที่เราอยู่ที่คลาสสี่เหลี่ยมนะ เราสั่งว่า insert code เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีสอง choice มาให้เลือกว่าอ่ะต้องการจะ override method จากคลาสไหนนะครับ คลาส shape หรือว่าคลาส object นะครับ ซึ่งก็ได้กล่าวไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่า คลาส object เนี่ยก็เป็นบรรพบุรุษของทุกคลาสเลยนะครับ เป็นคลาสคลาสแม่นะครับ คลาสยาย คลาสทวด คลาสอะไรของทุกๆคลาสใน Java นะครับ ก็มาดูว่าคลาสนี้มี method อะไรบ้างนะครับ ก็ method แรกนะครับก็คือ method ที่ชื่อว่า toString นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็บอกว่าเขาจะ override method toString นะของ class object นะครับ method นี้ทำหน้าที่อะไรก็คือคืนค่าเป็น string นะครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ object ตัวนั้นนะครับ เช่นสี่เหลี่ยมก็อาจจะให้ข้อมูลว่ากว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ถ้าตัวอย่างนี้ก็คือบอกว่าให้พูดถึงสีด้วยนะครับ มีสีอะไรนะกว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ แล้วก็พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็คร่าวๆคือคืนค่าเป็น string นะเพื่อที่จะบางทีอาจจะต้องการ log มาดูนะว่าเนี่ย object ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลเบื้องต้นมาดูนะครับของ object นั้นๆนะครับ อันนี้คือ method toString ซึ่ง method นี้มีอยู่ใน class object นะครับอ่ะก็ดูตัวอย่างนะครับการ override method toString นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ การเขียนการ override เนี่ยก็อาจจะสั่งตรงๆไปเลยก็ได้ public นะ string แล้วก็ toString ก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดเข้าไปนะ blah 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 นะครับ หรือว่าจะใช้ tool ช่วยก็ได้นะครับ คือคลิกขวาแล้วก็เลือก insert code นะครับ แล้วก็เลือก to string นะครับ ก็บอกว่าอะไรครับต้องการต้องการจะ generate method toString นะครับ แล้วก็ให้เลือก field ก็คือ attribute นั่นเองนะที่จะนำมาใส่ใน method toString นะครับ อันนี้ก็เป็นคลาสสี่เหลี่ยมก็จะนำ attribute ที่ชื่อ width กับ height มาแสดงผลนะครับ ก็ติ๊กทั้งสองอันนี้นะครับ หรือว่าจะกดตัวนี้ก็ได้นะ select all ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกตรง generate นะครับ เขาก็เขียนโค้ดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ string to string นะ แล้วก็มีการ annotate คำว่า override ด้วยนะครับ ก็คือไม่เขียนโค้ดเองนะเขาก็จะไปดึง attribute นะขึ้นมาแสดงผลให้นะครับ ประมาณนี้นะครับทดสอบดูนะครับ วิธีการใช้งาน toString นะ ก็กลับไปที่ class test นะครับ อ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยว ให้เราเอาก่อนแล้วกันนะครับ ต้องการทดสอบ toString ก็ง่ายครับ ก็สั่ง system out นะครับ เอา s มาดูเลยนะครับ จริงๆเรียกตรงๆก็ได้เรียกว่า toString ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเขียนยาวนะครับ เขียนแค่นี้ก็พอนะครับ ให้ความหมายเดียวกันนะครับ ก็จะมีการ call toString อัตโนมัตินะครับ สร้างลั่น นะผลออกมาก็ตามนี้ครับเนี่ยสี่เหลี่ยมกว้างเท่ากับ ห้า สูงเท่ากับ เจ็ด นะครับ ก็ตามที่ได้ สร้างไว้ตรงนี้ ได้ได้ new ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รวดเร็วนะครับ ก็คือเป็นการ override toString นะครับ ซึ่งเขียนเองก็ได้นะโค้ดตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเขียนย่อๆก็ได้แบบไม่ต้องการชื่อคลาสหรอกนะครับอะไรเงี้ยนะครับ เราไม่ต้องเขียนหรอกไอ้เรื่อง width height หรือเขียนย่อๆก็ได้ว่า W ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวงงนิดนึงนะอ่า W กับ H อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ คือเราเขียนขึ้นมาเองก็ได้ คือไม่ต้องเขียนตามที่เขา gen มาให้ก็ได้นะครับ ก็ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยผลก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โชว์แค่เป็นย่อๆนะครับ บางทีเป็น ข้อมูลในการโชว์มันเยอะจัดก็ใช้วิธีนี้เอาก็ได้นะครับ โอเคนะ นี่ toString นะครับ ซึ่ง toString เนี่ยเป็น method ที่ override มาจาก class object นะครับ เดี๋ยวลอง ลองคลิกตรงนี้ดูนะครับ ลองลบออกก่อนแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไปนะ เสร็จแล้วก็สั่ง override นะครับ insert code เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก override method นะครับ เนี่ย จาก เอ๊ะเดี๋ยวนะไปนิดนึงนะ สี่เหลี่ยม extend shape อ๋อโทษทีฮะสี่เหลี่ยม override นี่ไปแล้ว get area ไปแล้วนะเขาเลยไม่โชว์ class shape มาให้ดูนะฮะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ insert code นะครับ override method นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยในคลาสสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ต้องการจะ override method จาก class object นะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่า object เนี่ยเป็น บรรพบุรุษของทุกคลาสเลยนะครับ ก็จะ override อะไรนะครับ เมื่อกี้เราเลือก override toString ใช่ไหมครับ ก็ติ๊กตรงนี้ toString ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ override clone นะครับ method clone ตัวนี้เป็น method ที่ ใช้ในการสร้างตัว copy ตัว clone ของ object ตัวนั้นนะครับ method equal นะครับเป็นการเช็คว่า สอง object นี้เท่ากันไหมนะครับ method finalize อันนี้ขอข้ามนะครับ method hashCode นะครับ อันนี้ก็ใช้เพื่อในการค้นหาข้อมูลใน พวกโครงสร้างข้อมูลแบบพวก hash set นะครับ hash map อะไรพวกนี้นะครับเพราะถ้าเรามี method ที่เขียนรอไว้เนี่ย มันก็ช่วยในการค้นหาข้อมูลอย่างรวดเร็วนะครับ แล้ว method toString เมื่อกี้ที่พูดไปก็คือ แปลงหมายความว่า เผื่อต้องการจะ print object นี้มาดูนะครับ หรือว่า log object ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ override method toString นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือ method ที่ override มาจาก คลาส Object นะครับ ก็เลือกได้ตามนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ส่วนมากเราก็จะนิยมใช้การ generate ตรงๆมากกว่านะครับ เช่น insert เข้าไปนะ แล้วก็ generate toString นะครับ แล้วก็เลือก field ว่าจะเอา field ไหนมา generate นะครับ ใน toString ที่สร้างไปแล้วเมื่อกี้นะครับ คราวนี้มาดูโคลนบ้างนะครับ ก็ insert เข้าไปนะครับ มีโคลนไหมไม่มีโคลนนะฮะอ่าไม่เป็นไร เอานี่ก่อนแล้วกันนะ เอา equal แล้วก็ hash code ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ equals ก็เลือกมาว่าเนี่ยต้องการเปรียบเทียบ field ไหนบ้างนะครับ ต้องการเทียบ สมมติต้องการจะเทียบสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับ ก็เทียบทั้งกว้างทั้งสูงถูกไหมครับ ก็ติ๊กทั้งคู่เลยนะครับ hash code อ่ะก็เป็นสูตรอะไรบางอย่างนะใส่เข้าไปนะฮะก็เนี่ย width คูณ height อะไรก็ว่าไปหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ใส่เป็นสูตรเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกด generate นะครับเนี่ยเขาก็สร้างมาให้เป็น hash code นะครับ เป็นสูตรของเขานะครับเนี่ยเอาไปคูณ สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บวกกับค่า width แล้วก็อันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เขาสร้างขึ้นมาให้เรา ซึ่งอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าคิดว่าสร้างสูตรที่ดีกว่านี้ได้ก็ใส่เข้าไปเองก็ได้นะครับ ส่วน equal เนี่ยเป็นการเทียบ object สองตัวนะว่าเท่ากันไหมนะครับ คร่าวๆนะดูตรงนี้แล้วนะครับคร่าวๆคือดูเนี่ยว่าสี่เหลี่ยมเท่านี้ดูว่าความกว้างของของของเราเองเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่เท่ากับอีกรูปหนึ่งก็ถือว่าไม่เท่านะครับคือค่า false นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ความสูงเหมือนกัน ถ้าความสูงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับกับอีกรูปหนึ่งที่นำมาเทียบด้วยเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่า false นะครับ ถ้าผ่านทุกเคสได้หมดเลยก็ถือว่าเท่ากัน ถือว่าเป็น true นะครับ ก็จะมีหลายเคสที่เขาเช็คนะครับ เช่นเริ่มต้นมาก็เช็คก่อนเลยนะครับว่าอืมเป็น object ตัวเดียวกันไหมนะครับเหมือนถึง reference สองตัวนี้เป็นเป็นอันเดียวกันไหม ถ้าเกิดใช่ก็ return ค่า true ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด reference เนี่ยอ้างถึง object เดียวกัน มันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งเป็น null นะ ตัวที่นำมาเทียบเนี่ยเป็นเป็น null นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่นำมาเทียบด้วยเป็น null ก็เป็น false ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเทียบนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนละคลาสก็เป็น false ไปเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะคือเรื่องเดิมเมื่อกี้นะว่านำนำนำความกว้างกับนำความสูงมาเทียบกันนะครับ ต้องเท่ากันทั้งคู่เลยถึงจะถึงจะเท่ากันนะครับ อันนี้ก็ method อะไรนะ hash code กับ equal นะครับ แล้วก็ toString นะครับ คราวนี้มาดู method clone บ้างนะครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะของ hash code นะฮะ ก็เขียนได้หลายสูตรนะฮะ อันนี้ที่ต้องที่ต้อง cast เป็น int เพราะว่าเข้าใจว่าในโค้ดเนี่ยให้ให้ width เป็น double นะครับ ในโค้ดของ class rectangle นะครับ ก็เลยต้อง cast ให้เป็น int ก่อนนะครับ ตอนที่จะ return เพราะว่า method นี้คืนค่าเป็น int นะครับ ถัดไป clone นะ clone ก็สร้าง object มาอันหนึ่งนะครับ สร้าง object มาอันหนึ่งซึ่งมีความกว้างและสูงเท่ากับตัวมันเองนะครับ สี่เหลี่ยมนะนะครับ เสร็จแล้วก็คืนค่าเป็นตัวโคลนกลับไปนะครับ อ่ะลองเขียนดูนะครับ clone override ก่อนแล้วกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ insert code นะครับ แล้วก็ override method clone นะครับ ก็ generate นะครับ โอเค clone นะ ก็ return ค่าเป็น object ตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยม ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมีความกว้างนะเท่ากับตัวมัน แล้วก็สูงเท่ากับตัวมันนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ทดสอบดูนะครับ อ่ะเริ่มต้นมาก็ เราพูดถึงสี่เหลี่ยม สองตัวแล้วกันนะนะ rectangle อาร์ หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ อาร์ หนึ่ง เนี่ย อ่ะ อาร์ สอง กันนะ rectangle อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ หนึ่ง clone นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เทียบกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อโอเค clone คืนค่าเป็น object นะฮะ เขียนนี้ไม่ได้นะ ก็ต้อง cast นิดหนึ่งนะครับ rectangle อาร์ หนึ่ง clone โอเคนะ ก็ cast นิดหนึ่งนะครับ เอ๊ะทำไมมี error อยู่นะ unreported exception นะครับ อืม ถ้าเจอ error อย่างนี้นะครับ ก็ต้องใส่ใน try catch นะครับ หรือว่าให้ตัวนี้ throw ต่อนะครับ อย่างเงี้ย ให้ method นี้ throw ต่อ error จ่ายไปนะครับ โอเค ก็เทียบกันนะครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ย เท่ากันไหมนะครับ คือปกติเนี่ยการเปรียบเทียบ Object ใน Java นะ ถ้าใช้เครื่องหมายอันนี้เท่ากับเท่ากับเนี่ยนะครับ อันนี้จะไม่เท่า เพราะว่ามันเป็นสอง Object คนละตัวกัน คนละคนละ Object กัน มันจะ reference คนละที่ มันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้มันคือถามว่าเป็น same object หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยผลคือ false เพราะว่ามันเป็นคนละ object กันนะครับ ตัวหนึ่งก็เป็นตัว ห้าสิบเจ็ด นะอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวโคลนของตัว ห้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเช็คว่ามันมี attribute ที่มันเท่ากันไหมเหมือนกันไหมเนี่ยนะครับ ให้เรียก method equal เมื่อกี้ที่เราไป override มาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าอะไรนะ object ทั้งคู่เนี่ยมันเท่ากันไหมมัน equal กันไหมก็คือ attribute ต่างๆที่สนใจเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ มันตัวตัวล่างต้องคืนค่าเป็น true นะ ตัวบน ตัวเนี้ยที่เขียนตรงนี้นะครับ ต้องคืนค่าเป็น false นะครับ ผลที่ออกมาก็คือเป็น false แล้วก็แล้วก็ true ตรงนี้นะครับ สั่งรันนะครับ ก็เป็น false true นะครับ โอเค อันนี้ก็ทดสอบเรื่องของการโคลนนะ ต่อไปก็ทดสอบเรื่องเมื่อกี้ toString ไปแล้วนะ แล้วก็โคลนไปแล้วนะ equal ทดสอบไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะ อ่ะ ทดสอบอีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ เคสที่ว่าไม่เท่ากันนะครับ ก็เป็น อาร์ สาม นะ สร้างมาอีกสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะครับ อาร์ สาม อาร์ สาม อันนี้ เท่ากับ new rectangle นะครับ ความกว้างเป็น เจ็ดแล้วกันสลับกันนะเจ็ดกับ ห้า นะครับ เจ็ด ห้า แล้วก็เทียบกันนะครับ อาร์ หนึ่ง dot equals อาร์ สาม โอเค อันนี้ต้องเป็น false นะ เพราะว่ากว้างกับสูงไม่เท่ากันนะครับ มันก็ผลก็คืออะไรเป็น false true แล้วก็ false นะครับ สั่งรันนะฮะ false to false ตามนั้นนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ override method ต่างๆ จาก คลาส Object นะครับ ซึ่งเป็น บรรพบุรุษของทุกคลาสใน Java นะครับ override method toString นะครับ override method hashCode override method equals แล้วก็ override method clone นะครับ